หลายๆ คนคงจะรู้จักคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ค่ะ
ราชินีหมอลำที่โด่งดังเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว
ค่ะ
และเธอก็ได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ค่ะ
ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ แล้วก็มีการไปตั้งศาลของคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานณที่ที่คุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ค่ะ
อ่า ก็เลยกลายเป็นที่โด่งดังมาก เพราะว่าศาลของแม่ฮันนี่ศรีอีสานน่ะจะโด่งดังในเรื่องว่า เรื่องว่าใครไปขอพร ขออะไรก็จะได้ ขอหวยก็ได้ ไปจับลูกปิงปอง ขอหวยเนี่ย อย่างกรณีน้องอุ๋งอิงที่ไปจับลูกปิงปองขอหวย ถูกมาสองงวดแล้ว แล้วงวดนี้ไปจับอีกก็เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง
ค่ะ
เพิ่นก็ไปจับ เทศให้พี่น้องแฟนคลับเนี่ยไปรอชมมาก เยอะมาก เต็มศาล ศาลแตกครับพี่น้อง
ค่ะ
แล้วที่นี่คนชมไลฟ์สดกะประมาณแสนสี่
ค่ะแสนสี่พี่น้อง
อืม ตอนนั้นเป็นกระแสมาก ตอนนี้ก็ยังเป็นกระแสอยู่แล้ววันเนี้ยวันที่สิบ
เป็นอยู่ ยังบ่หายเลย
วันที่ สิบหก มีนาคม มือนี้กับมือหวยออกครับพี่น้อง
ค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าแม่นถือเด้อ กระแสก็จะตีขึ้นมาอีกแหละแน่นอน
แม่นค่ะพี่น้องแต่ว่าก็คือว่ามันเป็นดาบสองคมเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่นครับ
ก็ไผที่ซื้อก็อย่าซื้อหลายแล้วก็คันมันบ่ถูกก็อย่าฮ้ายน้องนะคะ
ครับผม แม่นอย่าไปว่าน้องเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็อยากให้ถูกเบิดทุกคนนั่นล่ะ แต่เพิ่นก็บอกแล้วเนาะว่างวดนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้วที่เพิ่นจะให้แม่นบ่ครับสาวศรี
เออ ค่ะ บ่ บ่ บ่แม่นสิให้ตลอดได้พี่น้องค่ะ
แม่นครับผม แล้วที่นี่พอมี พอมีกระแส drama ขึ้นมา มันก็จะโยงมาว่าหลายๆคนมองว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีส่วนคล้ายคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิดหรือเปล่า คนมองว่าอย่างนี้
นั่นแหละค่ะ
แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เชื่อกันหลายคน แต่คนไม่เชื่อก็ยังมีครับพี่น้อง
ค่ะพี่น้อง
อืม
ก็เกิดกระแสว่าแฟนคลับนะคะทะเลาะกันเองค่ะช่วงนี้
แม่นครับ
ก็คือแบบคนที่แบบว่าเชื่อเพิ่นก็มองว่าแม่น
แม่นครับ
ค่ะคนที่บ่เชื่อเพิ่นก็บอกว่า อ้าว ถ้าแม่นน้องแท้ มาเกิดแท้ แล้วที่ไปไหว้อยู่ศาลนั่นเจ้าไหว้ไผ
อืม แม่นครับ
มันย้อนแย้ง
แม่นครับ
แบบนี้เลย
หลายๆคนก็ยก หลายๆคนอะเนาะ คนที่เป็นกลางทั้งเชื่อทั้งบ่เชื่อเพิ่นก็บอกว่า อ้าว แล้วมันมีทั้งฝั่งเชื่อแล้วก็ฝั่งบ่เชื่อ แล้วฝั่งที่เชื่อเนี่ยก็พยายามว่าน้องน่ะว่า อ่า พยายามโยงว่าน้องเนี่ยมีส่วนหน้าตาคล้ายกับคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสาน น้ำเสียงก็คล้าย บุคลิกก็คล้าย อืมแต่ง
โดยเฉพาะแววตา
แม่น โดยเฉพาะแววตาก็คล้าย
ค่ะ มีคนบอกมานะคะพี่น้องบ่แม่นเราเด้อ
อืม แม่นครับ แล้วเพิ่นก็บอกว่า มื้อ อ่า ณ ตอนที่คุณแม่ฮันนี่ประสบอุบัติเหตุเนาะ
ค่ะ
ก็เฮ็ดให้นิ้วของคุณแม่ฮันนี่ก็คือสูญเสียนิ้วไปสามนิ้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ก็มาโยงถึงน้องอุ๋งอิ๋งที่นิ้วของน้องอุ๋งอิ๋งอาจสามนิ้วอาจจะยังบ่สมบูรณ์
ค่ะ
อ่า ครับ ก็เลยโยงว่ามั่นใจว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิดจริงๆแต่ในฝั่งคนที่บ่เชื่อก็บอกว่า
ค่ะพี่น้อง
เพิ่นไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์แล้วล่ะ อืม เพิ่นสิกลับมาเกิดเป็นน้องเฮ็ดหยัง
คือพี่น้อง
ซี้แหม
ค่ะคือแบบว่าเพิ่นว่าโลกหลังความตายอะพี่น้อง
ครับผม
ไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงไหม
อืม
หรือว่าสิกลับชาติมาเกิดได้แท้บ่
ครับ
แต่โบราณเพิ่นว่าน่ะ ยามคนตายน่ะพี่น้อง พอคนตายน่ะพี่น้อง พี่น้องรักหลาย อย่าง อย่างเช่นแบบพี่น้องรักหลายจั่งซี้พี่น้อง
อืม ครับ
เขาสิเอาหยังไปหมายไว้ไปแปดไว้พี่น้อง
ครับผม
นำแขน นำขา นำหน้า นำคออย่างเงี้ยพี่น้อง
ครับ
แล้วอีกอย่าง พอ พอต่อมาคนในบ้านนะคะพี่น้อง ญาติพี่น้องน่ะค่ะ ที่ท้องเงี้ยพี่น้อง แล้วคลอดมา มีปานอยู่หม้องที่เพิ่นหมายไว้ เพิ่นก็ว่าแม่น
ครับผม
แม่นแล้วหม้องนี้แม่หมายไว้จั่งซี้พี่น้อง
อืม
ก็เลยเป็นความเชื่อของคนไทยคนอีสานบ้านเรานะคะ
ครับผม
ที่เชื่อเรื่องแบบนี้นะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่เชื่อพี่น้องเอ๋ยก็เข้าใจ เพราะว่าเพิ่นก็บ่เคยเห็นโลกหลังความตายพี่น้อง
แม่นครับ
จักแม่นตายแล้วไปไส
อืม
ก็ยังเป็นปัญหาโลกแตกพี่น้องเอ๋ย
แม่นครับ เพราะว่าหลายหลายความเชื่อก็สิมีว่าตายแล้วต้องไปขึ้นสวรรค์
อืม
ตายแล้วก็ต้องมีการไปอยู่ภพภูมิของเจ้าของ
อีกภพหนึ่งอีกโลกหนึ่งที่บ่แม่นโลกคือเราแบบนี้
บะเอออีกภพหนึ่ง แม่นครับ อืม ถ้าบ่ซั้นคันแม่นว่าแม่นตายแล้วก็กลับมาเกิดได้เลย ก็ทัน ทันทีเลยนี่ก็คือ เราก็ป้ายไปเบิดทุกคน เราก็ไปหาไล่ชื่อเขียนชื่อไว้ แล้วก็ไปตามหาพี่น้องเราว่าสิกลับมาเกิดเป็นไผจั่งซี้ก็ได้พี่น้อง แต่อันนี้เราก็บ่ได้ลบหลู่คนที่เชื่อนะครับเออเราก็เว้าในความที่ว่า
<chuckles> บ่ได้ลบหลู่ค่ะพี่น้อง คนที่เชื่อนั่นเพิ่นก็แบบว่าเพิ่นเคยเห็นเพิ่นเพิ่นรับรู้ได้เพิ่นสัมผัสได้จั่งซี้พี่น้อง
คนเว้ามา ครับ อืมๆๆ ครับผม
เซนส์ sixth sense พี่น้องมันก็คือแบบบอกบ่ได้ บางคนก็มี sixth sense บางคนก็เชื่อ
ครับ
บางคนก็บ่เชื่อ
ครับผม
แล้วก็บางคนที่แบบว่าเป็นกลาง
ครับผม
ก็มีพี่น้อง
ก็เหมือนที่บอสโจเคยออกมาขอร้องแฟนคลับเนาะ ออกมาบอกว่าให้เลิกโยงเรื่องนี้ได้แล้ว
อือ
น้องอุ๋งอิ๋งคือน้องอุ๋งอิ๋ง
ค่ะพี่น้อง
อยากให้โฟกัสที่ผลงานของน้อง น้องเป็นคนมีความสามารถมาก อย่างเช่นเพลงที่ปล่อยออกมาล่าสุดของน้องเลือกเขาซะอ้าย น้องก็ทำลายสถิติของเจ้าของก็คือได้
ค่ะ
สองล้านวิวภายใน สิบเจ็ด ชั่วโมง
ค่ะ
แล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะ ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้วก็ได้ สามล้านหนึ่งแสนวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องครับ
สามล้านกว่าแล้ว ค่ะ
นี่ก็คือน้องเป็นคนมีความสามารถ อืม
บ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งมี มีคนเคยเว้าว่าน้องสิดังได้บ่โดน
ครับ
น้องสิดังภายในหนึ่งเดือนแล้วก็สิดับ สิบ่ดังจั่งซี้นะบ่แม่นดับ
อืม แต่นี่หลายเดือนแล้วเดะสาวศรี
เออ น้องก็พิสูจน์ให้เห็นว่าที่น้องมาประสบความสำเร็จในจุดนี้ได้ก็คือน้องมีพรสวรรค์นะคะหลักๆ
อืม ครับ ครับผม
แล้วก็ได้มาอยู่กับบอสโจพี่น้องเอ๋ย
ครับ
อุ้มชูลูก อุ้มชูเต้าพี่น้องดันเต็มที่
อืมๆ
ดันเต็มแบบว่าคือ คือรู้สึก รู้สึกว่าบอสโจน่ะค่ะเพิ่นบริหารงานได้ดีบริหารงานได้ดีพี่น้อง
ครับผม
เฮ็ดหยังก็คือแบบปังปังนะคะช่วงนี้ จากที่ก่อนนะคะที่แฟนคลับนี่หลายอยู่แล้วค่ะ
แม่นครับ
แต่ตอนนี้นะคะหลายแรงกว่าเก่า
อืม
ค่ะ เอาง่ายๆบ้านฉันบ่ค่อยมีไผรู้จักอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ครับ
แต่ว่าเขารู้จักในนามอุ๋งอิ๋งศาลเจ้าแม่ฮันนี่ค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
ศาลแม่ฮันนี่เลย
คนรู้จักหลายคัก
เขาเขาถามฉันเลย
แม่ค้าลอตเตอรี่ แม่ค้าลอตเตอรี่ทั่วประเทศไทยบ่มีผู้ใดบ่รู้จักอุ๋งอิ๋งเด้อตอนนี้พี่น้อง
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะ
อีหลี
พี่น้องแม่ค้าลอตเตอรี่นะคะ ที่ติดตามเราสองคนเพราะว่าก็มีเพิ่นมาติดตามเราสองคนก็แบบว่า
ครับผม <chuckles> แม่นครับ
คือเราก็เว้าเรื่องหวยเรื่องอิหยังไปนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่หมอลำน่ะค่ะ
ครับผม
เป็นผู้พาไปเอาเลขไปเอาไปเอาเบอร์นะคะพี่น้อง ก็เลยได้อานิสงส์ไปนำ
แม่นครับพี่น้อง
<laughs> ได้แฟนคลับหลายขึ้นไปนำค่ะพี่น้อง
อืมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลุ้นกันเนาะ
ค่ะ
ว่ามื้อนี้หวยจะออกตัวใดแม่นหวยที่โตที่น้องอุ๋งอิ๋งจับบ่
มอแล้วเด้ เออ
อ่า
มอแล้วเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องลุ้นเบิดหลายบ่บ่าวโจ้
ครับผม บ่ได้ซื้อครับ ได้ลอตเตอรี่ใบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
อันนั้นก็นั่นล่ะครับ เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ ให้อ่า
ค่ะ
คนดังก็จะมาคู่กับ drama เสมอ เพราะฉะนั้นแล้ว
แม่น
ผมเชื่อว่าน้องแล้วก็บอสโจต้องทำการ เขาเอิ้นว่าเตรียมใจ แล้วก็เตรียมแผนไว้รอรับ drama ที่จะเข้ามาได้แน่นอน
แม่นเพราะว่าบอสโจบริหารดีมากเชื่อว่าต้องมีแผนหนึ่งแผนสองพี่น้องคะบอสโจบ่ยอมให้ไผมาเฮ็ดลูกสาวเพิ่นดอกเพิ่นรักเพิ่นหวงของเพิ่น
แม่นครับ ครับผม แม่นครับ
แล้วอีกอย่างนะคะพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งมาพร้อมกับ เขาเรียกว่า เอาง่ายๆคือความโชคดีของวงนำ
อืม อืม
พี่น้องเอ้ย จากแต่ก่อนนะคะ ก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะมาเห็นไหมเราเคยอ่านข่าวค่ะพี่น้องว่าวิกแตกตลอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงร้านแตกร้านแตก
ครับแม่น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  แม่น วิกแตก คนล้นสังกะสีคนเป็นหมื่น
แล้วแล้วตอนนี้นะคะพี่น้องหลายคักกว่าเก่าอีกค่ะพี่น้องค่ะ
อืมอีหลีครับ
มีฮอดตั้งแต่ผู้เด็กน้อยยันผู้เฒ่า
ครับผม
ค่ะ
โอเคเนาะครับพี่น้อง ก็คือสุดท้ายนี้เราสองคนก็อยากจะขอให้พี่น้องที่เชื่อแล้วก็บ่เชื่อเลิกทะเลาะกัน
ค่ะ
อา แล้วก็อยากให้โฟกัสที่ผลงานของน้องมากกว่าเลิกโยงว่าน้องคือคุณแม่ฮันนี่ศรีอีสานกลับชาติมาเกิดเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
น้องเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์ให้มองที่ตรงนี้น้องมีความสามารถน้องเก่ง
แม่นค่ะ
อืม
ให้ดูที่ผลงานดีกว่าพี่น้องเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้นะคะน้องก็พัฒนาการดีขึ้นเพราะว่าน้องเรียนรำแล้วพี่น้องจนจนมีอ่ากลอนรำเป็นของเจ้าของ
ครับผม ครับ อืม ครับผม
ค่ะ ก็เลยอยากให้สนับสนุนน้องนะคะเอาเวลาที่ทะเลาะกันน่ะพี่น้องไปปั้นยอดวิวนะคะ
ครับ
ให้ยอดวิวนะคะทะลุร้อยล้านไปเลยค่ะพี่น้องหมอลำเฮาสิได้มีแบบเขาเอิ้นว่า
ครับผม
เพลงร้อยล้านสักเทื่อหนึ่งเนาะเพลงหมอลำของเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม ครับผม อา มื้อนี้เราสองคนนะครับ สะ สาวศรีเมืองเลยกับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาพี่น้องไปแค่นี้เนาะครับพี่น้องครับ
ค่ะสาวสี ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ